รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไม่รู้ไปไหนให้มาที่นี่อย่าช้าเอชาเอชาเรามีเรื่องราวมากมาย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเรียกว่าวันนี้ตลาดสดพระรามสี่ของเรานั้นพ่อค้าแม่ขายคึกคักเป็นพิเศษค่ะเพราะว่าเขากำลังฝึกทักษะวิชาชีพกันอยู่เพื่อจะเอาไปลงแข่งขันเลยนะคะ
นี่กำลังทำอะไรอ่ะ
จะประกวดฉีกตาสับปะรดโดยไม่ต้องปอกเปลือก
มันคือสับปะรด
กินได้เลย
ฉีกตาเดี๋ยวนะ อันนี้แหกตาแล้ว อันนี้ไม่ใช่ละ
นี่ของเจ๊เป้าดีกว่า
ไหน
หมักกะปิเพิ่มราคาขาย
เลิศ
ยังไง
หมักด้วยอะไรเจ๊
นี่ไงใบตองแปะ
ไหน
ราคาดีแบบเจ๊น้อยที่กิโลละเก้าร้อยอ่ะ
เดี๋ยวใจเย็นๆเจ๊เป้า
เอาใบตองแปะ
เจ๊เป้าต้องเข้าใจอะไรใหม่แล้วว่าเจ๊น้อยนี่นะเขาเอากะปิเนี่ยไปตากอยู่บนไม้ยางพาราเพื่อจะดูดซับความชื้นออกแล้วเขาหมักแบบสองปี จะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหม
นี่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 
โหคนนี้ดูจริงจัง
เฮ้ยคนนี้โอ้โหดูอุปกรณ์โอ้ยอย่างน้อยต้องได้แชมป์อุปกรณ์แล้วล่ะหมวยเล็กไปดูเขาทำอะไรอยู่
เออแชมป์แชมป์ แชมป์อุปกรณ์
เอชยาทำอะไรอยู่คะคุณ
ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าเพิ่งทักนะ
อ้าว
ตอนนี้กำลังฝึกทำลาเต้อาร์ตอยู่แน
เขาได้นะ
่
เขาได้นะ
อ่ะ
ปึ๊บ
ดูสิช่วยดูหน่อยสิสวยงามไหม
ประธานโทษ อันนี้เป็นรูปแล้วเหรอ
เอาจริงเลยนะ
เนี่ย
จากใจเลยนะ ฉันคิดว่าจิ๊กโชว์
อย่ามาดูถูกนี่ผมกำลังจะฝึกนะจะไปแข่งชิงแชมป์ระดับโลก
เล่าเล่า เอาระดับประเทศก่อนไหม มันมันนี้มันต้องมันต้องชนะระดับประเทศก่อนเสร็จปั๊บเนี่ยคุณถึงจะไประดับโลกได้
ดูถูก ดูถูก เจ๊ดู อย่างของพี่เนี่ยไม่ต้องแล้วข้ามเลยระดับประเทศไม่ต้องของพี่นี่ต้องระดับโลกเท่านั้น
ใช่นอกโลกไปเลยการที่ทำลาเต้อาร์ตเนี่ยเขาต้องฝึกขนาดไหน
จริงๆ
เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปฝึกกับลาเต้อาร์ตระดับแชมป์ใครแชมป์เลยเป็นแชมป์ประเทศไทยสองสมัยซ้อนให้ตั้มวราวุธไปลงเทคนิคเส้นทางแชมป์มาให้เรานะฮะ
โอ้ ค่ะ
อ่ะตัวยังอยู่นี่นะอ่ะตั้มไปเลยจะตั้ม
จ้ะ
ตอนนี้ครับผมอยู่กับตั้มวราวุธกันแล้วนะคุณผู้ชมนะวันนี้ผมจะพาทุกคนครับมาพบกับความเป็นที่สุดเรียกว่าเป็นแชมป์ชนแชมป์ผมนี่คือแชมป์เดอะสตาร์ แต่ว่าไม่รู้อันนั้นเขาจะต้าไหนเดี๋ยวพาไปงัดกันครับ ผมว่า คือแชมป์เดอะสตาร์ที่มีดีกรีแชมป์อะไรไหมครับ
ค่ะ <laughs> เป็นแชมป์ลาเต้อาร์ตค่ะ
ขยายความให้ผมฟังหน่อยว่าแชมป์ลาเต้อาร์ตนี่มันคือยังไงครับ
ก็คือในประเทศไทยเราอะค่ะ ก็จะมีการแข่งขันเพื่อหาตัวแทนประเทศไปแข่งที่เวทีโลก ถ้าลาเต้อาร์ตก็จะเป็นเรื่องของศิลปะบนหน้ากาแฟ
อ๋อไอที่ผมสมัยก่อนผมเคยดู Coffee Prince ตอนเด็กๆที่มันเป็นลายหัวใจลายหงส์อย่างนั้นนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
น้องรี่สาวคมเข้มคนนี้ล่ะค่ะ คือลาเต้อาร์ตมือหนึ่งของประเทศไทยสองสมัยซ้อน ถ้าอยากเจอความเทพแบบนี้ ต้องไปที่ร้าน ucc coffee roastery อยู่ที่ห้างเกตเวย์เอกมัยค่ะ
ลายนี่คือแล้วแต่เราจะจินตนาการเลยเหรอ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นลาย basic ทั่วไปที่เห็นนะคะ ก็จะมีหัวใจ มีทิวลิป
ตอนที่พี่ได้แชมป์พี่ทำลายอะไร
เป็นนางฟ้ากระต่าย เป็นแพะ เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นางฟ้ากระต่าย
ใช่
แพะ
ใช่
ตรงนี้เป็นปีก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมตรงนี้เป็นขาตรงนี้เป็นหัวหูกระต่าย
ใช่ ในเรื่องของการตัดสินของกรรมการค่ะ มันก็จะมีคะแนนที่ว่าวางปุ๊บรู้เลยไหมว่าเป็นตัวอะไรโดยที่หนูไม่พูด
ตัวอะไร ผมไม่กล้ากินอ่ะไม่กล้ากินอ่ะ <laughs> มันดูแบบไหนลองชิมสิ
ลองลองชิมได้ค่ะ
ดูจากสีหน้าก็รู้ว่าฟินใช่ไหม ลองชิมไปแล้ว คราวนี้ก็ต้องลองชงลองเทกันซะหน่อย
ดันเข้าไปให้มันจืดออกมาใช่เดี๋ยวเขาหยุดเอง
อุ๊ย ครับ
แล้วก็เอามือขวาเนี่ยค่ะ จับแทมแล้วก็กดกดลงไปสุดแรงแบบไม่ต้องแบบสุดกระโดดมาก
ประทับตานะ
โอเคพอละค่ะ ใช่
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
ทำไมเราต้องดันนะฮะ
เราต้องแทมเพื่อให้ตัวผงกาแฟมีความหนาแน่นค่ะ ให้แบบสู้กับแรงดันของเครื่องชงกาแฟให้น้ำมันไหลออกมาได้
อ๋อสู้กับแรงดันน้ำ
ให้สกัดใช่
พอได้กาแฟแล้วก็ไปทำการ steam นมกันต่อค่ะ
steam นมก็คือเอาอากาศเข้าไปในนมอะค่ะ ให้เนื้อนมที่มันเหลวอะค่ะ ให้เป็นเนื้อครีม
และถึงขั้นตอนสำคัญ การเทและตกแต่งลายตามที่ได้ออกแบบไว้นั่นเอง
เคยเห็นรูปหัวใจใช่ไหมคะ อันนั้นคือง่ายสุด
ครับ
เทลงไปเลย
ทานโทษนะฮะหัวใจหรือก้อนเนื้อครับเนี่ยหัวใจหรือก้อนเนื้อครับเนี่ย มาทั้งทีแต่ก็จะเสียเที่ยวให้สอนอีกสักเมนูหนึ่ง
<laughs> ได้ค่ะ เอสเปรสโซ่ไฟนะคะ ก็คือว่าคอนเซปต์ก็คือสมมุติว่ามาคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะแล้วอยากกินหลายเมนู
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ อันนี้เลยค่ะเหมาะก็คือว่าอันนี้สั่งมาหนึ่งก็จะได้ทั้งหมดสามเป็นกาแฟแล้วก็เอาช็อตเอสเปรสโซ่ค่ะราดลงไปแล้วก็ลองตักชิมได้เลยเหมือนกินแบบของหวานขนม
ครับ โอเคครับ
อ๋อ
very good อันนี้คือใช่
ใช่ใช่
อันนี้คือใช่อุ้ยอร่อยอ่ะ
สาวรี่อยู่ในวงการกาแฟมากว่า หก ปีแล้วล่ะค่ะ โดยได้รับแรงบันดาลใจจากการดูการแข่งขันชิงแชมป์โลกทางอินเทอร์เน็ต และผันตัวเองจากสาวโรงงานมาเป็นลาเต้อาร์ตขั้นเทพนั้น ก็ผ่านการฝึกฝนทุ่มเทอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังเรียนรู้อยู่ค่ะ เรียนรู้จากหลายๆคน เรียนรู้จากคนนู้นคนนี้ที่แบบเราเห็น เราต้องเรียนรู้ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ครับ และตอนจุดสตาร์ทมีกระท่อนกระแท่นบ้างไหมจะมาทำอันเนี้ย
แรกๆเลยค่ะ เป็นเป็นบาร์น้ำปกติค่ะ ได้เงินเดือนหมื่นกว่า ตอนนั้นน่ะคือ ค่านมและค่ากาแฟอะเราเอาเงินเดือนเราอะซื้อเพื่อฝึก อันนั้นอยู่ร้านอาหาร
เงินเดือนหมื่นกว่า
ใช่ ประมาณหมื่นสอง
เรียกว่าเงินเดือนแทบไม่เหลือค่ะ เพราะไปทุ่มเทกับการฝึกทั้งหมดเลย จนสามารถคว้าแชมป์ประเทศไทยได้ถึงสองสมัย จนทำให้ทุกวันนี้มีรายได้เพิ่มขึ้น จากการเป็นลาเต้อาร์ตนั่นเองล่ะค่ะ
ทุกวันนี้ อาชีพลาเต้อาร์ตเนี่ย
ค่ะ
มันสามารถสร้างรายได้ให้เราขนาดไหนยังไง
ค่ะ ในตอนนี้ทำงานเป็นพนักงานอยู่ที่บริษัทอยู่แล้ว อันนี้เงินเดือนก็ up อยู่แล้วด้วยค่ะจากนั้นก็จะมีรายได้อื่นๆ
ครับ
เพิ่มเข้ามาอีก อย่างเช่นการสอนหรือว่าการรับงานนอกหรืออะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน
มีงานนอกด้วย
ใช่
อยู่ที่หลักประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณหลักหมื่นได้อย่างเงี้ยค่ะ
โทษนะ หลักหมื่นก็คือราคาศิลปินดาราเลยนะครับ
<laughs>
ออกอีเวนต์ต่อครั้ง ฝันที่อยากจะไปอีกอ่ะ คือระดับไหน
ต้องเป็นแชมป์โลก แชมป์โลกค่ะ คิดว่า <laughs> อยากเป็นอยากทำให้ได้
ตลาดสดพระรามสี่ก็ขอเป็นอีกหนึ่งแรงเชียร์ให้น้องรี่ไปสู่แชมป์โลกให้ได้โดยเร็ววันนะคะ
ลี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราแบบว่าเห็นความตั้งใจเขากำลังจะแบบว่าทำลายลาเต้อาร์ตให้กับเราสามคนไง
ใช่
เป็นบุญตาของเราจริงๆวันนี้
นี่คือแชมป์สองสมัยซ้อน
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สุดยอด ก็ทำเหมือนที่พี่เอทำเมื่อกี้นะแต่ทำไมมันออกมาไม่เหมือนกันเลยอะ
เออ เขาต้องทำเลยไง
นี่นี่อ๋อนี่เมื่อกี้
อ๋อนี่เขาต้องทำเป็นโอ้
นี่โอ้ย
ไม่ใช่เมื่อกี้คือพี่เอเพิ่งวนไงยังไม่ทำขึ้นลาย
เดี๋ยว
เออ
มือที่ถือแก้วเราไม่ขยับเลยเหรอคะ
ก็ขยับค่ะใช่
นิดนึงมีด้วย
ต้องหมุนแก้วค่ะ
อันนี้พี่เขาจะทำรูปอะไรเดี๋ยวลอง
อันนี้ชื่อลายอะไรครับผม
ใบไม้อะไรสักอย่างหนึ่ง
อันนี้จะเป็น Cherry Angel ค่ะ
ไม่ใช่ว่ะ
เธอ Cherry Angel
อ๋อ
ว้าวมันเป็นนางฟ้า
Oh my god Oh my god
พี่ลี่จ๋าพวกเราขออวยพรนะครับขอเป็นแรงใจให้พี่ลี่นะได้แชมป์ระดับโลกเลยนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
นี่ทำแป๊บเดียว ท่านผู้ชมเทียบกับที่ตาเอทำจิ๊กโฉเมื่อกี้นะคะ
แต่ละน่ารักจังเลยอ่ะ อุ้ยน่ารัก
นี่ Cherry Angel
ว้าวน่ารักจังเลย
เราจะต้องกินตรงหัวตรงหางก่อนหรือว่ามันมีวิธี
ดื่มได้ปกติเลยค่ะทั้งทั้งโฟมทั้งน้ำ
เหรอ พี่เสียดายลายอ่ะน้อง
มันจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆมันจะไม่หายไปในทีเดียว
พี่ลี่อันนี้คือลายที่ได้แชมป์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นลายที่ได้แชมป์ประเทศไทยค่ะ
แล้วออกแบบเองเหรอคะ
มีโค้ชด้วยค่ะ ช่วยกันออกแบบ
ใช้เวลาวาดนานไหมคะต่อลายปกติ
อร่อย
นานตั้งแต่เราเริ่ม create แล้วค่ะ แล้วก็เริ่มฝึกเริ่มให้มันประติดประต่อกันอะไรเงี้ยค่ะ พอมันได้รูปทรงแล้วก็ต้องมาซ้อมให้มันเสถียรอีก
อืม
แล้ว
แต่เมื่อกี้ดูลาย
นาน
ลูกค้าบอก
เขานะเขาหยดหยดหยดไปอะคือเขาขึ้นลายขึ้นอะไรคือแบบคล่อง
ใช่ เร็วมาก
แป๊บเดียวเลยอ่ะเนาะ
มากเลยใช่เจ๊
เจ๋งอ่ะ
เจ๊ชอบทานกาแฟมากๆอย่างเงี้ยฮะชิมฝีมือน้องลี่แล้วเป็นไงบ้าง
พี่ทำต่อได้นะ
เอาจริงเลยนะเจ๊เป็นคนกินกาแฟที่ไม่ใส่นมไม่ใส่น้ำตาลแต่อันนี้อร่อย
จริง
ใส่นมยังอร่อยเลย
ใส่นมเฉยไม่ต้องใส่น้ำตาลอร่อยอร่อยเลยอ่ะนี่กินจะครึ่งแก้วอยู่แล้วแล้วก็ตีนนางฟ้าเพิ่งหายไป
เออยังอยู่ลายลายก็ยังอยู่
เออยังอยู่ลายยังอยู่
เจ๊ต้องกินอย่างทนุถนอมมาก
ไอดอลพี่ลี่คือใคร
ไอดอลหนูคือพี่ต่องอานนท์ทิติประเสริฐ
อ๋อพี่ตองอันนั้นก็เป็นแชมป์แล้วเหมือนกัน
ใช่ แชมป์โลกค่ะคนนั้น
ค่ะอันนี้ของพี่เอนะเดี๋ยวลองดูเป็นรูปอะไร
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตัวอะไรอ่ะเดาสิ
แป๊บนึงแม่ขออีกหน่อยเอง
ไม่ใช่นกอะ
หน้าหน้าแกลุ้นมากเลยเหมือน
เอ้ยไม่ใช่แพะแพะแพะแบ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 ะใช่นี่ไง
ภูเขาเย้
สวยเนาะ
แล้วของรถเมย์จะมีไหมอ่ะลองดูของรถเมย์ดีกว่าไอ้ของรถเมย์จะได้รูปอะไร
อ่ะ มา
จริงๆแล้วจะบอกว่าสิ่งที่พี่ลี่ทำก็เป็นอาชีพกลายเป็นอาชีพอีกหนึ่งอาชีพเลยทีเดียวจากการเป็นลาเต้อาร์ตเนาะวันนี้ก็คือเหมือนเป็นการเพิ่มช่องทางอาชีพให้กับตัวเองด้วยใช่ป่ะคะพี่ลี่
ใช่ค่ะ
อืมดอกไม้เหรอ
กบกระโลกกระโลกกระโลก
ค่ะใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ดีใจกลัวคนแย่งพูดกระโลกกระโลก
เวลาคน เหมือนเล่นเกมอ่ะ
น้องลี่ฝึกกี่ปีคะ กว่าจะไปเป็นแชมป์
เอ่อ ถ้าเป็นแชมป์ประเทศไทยฝึกสองปีค่ะ
สองปีทุกวันเสียนมไปไม่รู้กี่ลิตร
ใช่ค่ะ มันก็จะมีช่วงเวลาค่ะช่วงเวลาที่ใกล้แข่งเราก็จะฝึกเยอะหน่อยทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขามีคำคำของสุนทรภู่ไง
ว่า
รู้อะไรรู้กระจ่างแต่อย่างเดียว
อืม
แต่ให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผลนี่คือความรู้และความเชี่ยวชาญที่ฝึกมา
จริง
เป็นกวีเอกแห่งรัตนโกสินทร์รู้จักบอก
รู้สิคะคุณ
เหรอโอเค ทำเหมือนง่ายนะทุกคนบอกน้องนี่ก็ขยับมือนี่ดูนี่นี่นี่แต่ที่จริงแล้วผ่านการฝึกมาขนาดนี้พี่ขอชื่นชมนะคะ
ใช่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ชื่นชมน่ารักที่สุดเก่งชิมลาเต้อาร์ตของพี่รี่กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะช่วงหน้าเราจะมาดริฟกาแฟกันบ้างนะคะกับอีกหนึ่งบาริสต้าเทรนเนอร์ที่กลายเป็นกรรมการด้านกาแฟคนแรกของประเทศไทยเลยแล้วก็ยังเป็นหนึ่งในห้าสิบ ของโลกด้วยนะจ๊ะจะเป็นเทพขนาดไหนช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ ตลาดสดพระรามสี่